อ้อมว่าอ้อมโอเค อ้อมว่าอ้อมโอเคเลยเพราะว่าอ้อมโปะอย่างรุนแรงเอาจริงยอมรับว่าช่วงโควิดอ่ะบางทีเราไม่ได้ดูแลตัวเองหน้าก็ไม่ได้ดูจนอยู่วันหนึ่งก็ค่อยมีสติขึ้นมาแล้วก็ดูมันมีรอยว่ะ
พี่อ้อมทำยังไง
วันนั้นมาคุยอยู่กับเมย์แล้วเมย์เขาก็พูดเองเลยว่าพี่มีครีมอันนี้พี่ลองเอาไปใช้ไหม
ครีมตัวนี้มันคืออะไรจ๊ะน้องจ๋า
คือเป็นเซรั่มนะคะใช้เขาเรียกว่าฟื้นฟูผิวก่อนที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรืออะไรบำรุงผิวได้นะคะมีสารสกัดของแพลงก์ตอนนะคะแล้วก็กิกาไวท์นะคะแล้วก็ซีคอลลาเจนที่สามารถใช้ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูกระจ่างใส
ครับผม
แลดูกระชับขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือแลดูแบบว่ารอยจุดด่างดำอะค่ะแลดูจางลงได้ด้วยตัวครีมเองเนี่ยก็คือเป็นครีมน้ำมันม้าซึ่งมันทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วด้วยสรรพคุณของเขาแล้วก็มีหอยทากช่วยทำให้ผิวตรงนั้นนะคะฟื้นฟูขึ้นได้แลดูกระจ่างใสแลดูอ่อนเยาว์แม้กระทั่งตัวเมย์เองก็เลยบอกพี่อ้อมว่าเอ้ยเผื่อเป็นการฟื้นฟูผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาลองมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยดีขึ้นผลลัพธ์ที่ได้กับตัวเมย์เองมันก็ชัดในเรื่องของแบบสีผิว
พอลองแล้วพี่อ้อมเป็นยังไงบ้างสำหรับครีมตัวนี้
สำหรับอ้อมนะ
ค่ะ
อ้อมว่าอ้อมโอเค อ้อมว่าอ้อมโอเคเลยเพราะว่าอ้อมโปะอย่างรุนแรงคือตอนนั้นเนี่ยพออ้อมรู้ว่ามันไม่รอดอ่ะวันนั้นอ้อมก็กลางวันปุ๊บอ้อมก็เอาไอ้ขวดเนี้ย
ใช่
แต่ ทาล้างหน้าแล้วก็ทาแล้วก็เอาครีมอะโปะโบ๊ะลงไป
ตกสิ่งหนึ่งความเปลี่ยนแปลงคือริ้วรอยของเราเนี่ยมันน้อยลง
อย่างที่บอกพี่อ้อมเป็นคนเลือกนะพี่มดดำ
จริง
แน่นอน
ถามหมดเลยว่ามีสเตียรอยด์ไหมมีประหลอดไหมอะไรไหมไม่มีค่ะพี่หนูก็เลยบอกเขาแล้วก็มันเป็นครีมน้ำมันมาพี่ลองทาดูนะชอบอย่างหนึ่งคือพี่อ้อมเป็นคนไม่โกหกเลยลองก็คือลองจริงๆดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดี